บอกเลยนะครับว่าสายฟรีนี่ถูกใจกันแน่นอนนะครับผมเพราะว่าปืนตัวนี้นะครับแจกฟรีครับคนดูแจกฟรีจริงๆครับผมแจกจริงนะครับก็คือนะครับเมื่อวานนะครับวันที่สิบเจ็ดนะครับผมก็ทางเพจ Point Blank Thailand นะครับผมบอกว่านะครับเพิ่ม rate drop กล่อง Battle Tag นะครับผมเปลี่ยนกล่องใหม่ทุกสัปดาห์ก็คือนะครับนั่นก็คือเขาแจกกล่อง Battle Box นั่นเองนะครับผมอ่าก็มาในรูปแบบแบบนี้นะครับผมอ่าแต่การที่จะได้มันเนี่ยนะครับมันมีเงื่อนไขอยู่นะครับผมแล้วก็การที่จะเปิดมันเนี่ยมันก็มีเงื่อนไขอยู่เช่นกันนะครับผมอ่าแต่ผมมั่นใจว่ามันเป็นกล่องที่ตอนนี้สายฟรีนะหาได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ว่านะครับมันจะหาได้ยังไงล่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องผมแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะอธิบายให้คนดูได้รับรู้กันนะครับผมสำหรับคนที่รู้อยู่แล้วนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวการที่จะได้กล่องพวกนี้ทำยังไงก็คือไปเล่นตามห้องต่างๆครับผมคือเวลาเราเล่นจบเกมเนี่ยมันจะสุ่ม drop ครับผมมันจะสุ่ม drop กล่องนะครับผมอ่าก็คือแบบมันไม่ใช่ว่าเอ้ยยิงได้เยอะแล้วเราได้เลยนะไม่ใช่นะครับมันจะสุ่มนะครับผมมันจะสุ่มไปเรื่อยๆนะครับเออแบบบางทีแบบในห้องแบบมีอยู่ฝั่งละแปดๆใช่ไหมอ่าอาจจะมีแบบฝั่งแดงคนนู้นคนนี้ได้เออเวลาจบเกมมันจะขึ้นให้ดูนะครับผมว่าใครได้นะครับอ่าส่วนแท็กก็เหมือนกันนะครับก็นะครับมันก็จะได้แบบนั้นเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่แบบแบบเอ้ยผมขี้เกียจเล่นน่ะเออแต่แบบอยากใช้แบบเงินในการแก้ปัญหานะครับผมซึ่งผมถ้าจำไม่ผิดเหมือนว่ามันจะมีอยู่นะเออเออนี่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 ครับก็คือสามารถซื้อมาได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมซื้อให้ดูอ่ะมันรู้สึกว่ามันจะเป็นแบบกาชาด้วยนะเออก็คือสูงสุดเนี่ยสิบชิ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองลองซื้อให้คนดูดูสักชิ้นหนึ่งอ่าเนี่ยถ้าเกิดว่าใครแบบขี้เกียจฟาร์มแท็กใช่ไหมก็เนี่ยมาเติมซื้อได้นะครับเออผมย้ำเลยนะว่ามาเติมซื้อได้นะครับอ่าก็ตามนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นแบบสายแบบเล่นทุกวันเล่นบ่อยๆผมมั่นใจว่าคุณน่าจะมีแท็กเหลือกันอยู่แล้วนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ค่อยได้เปิดเนี่ยโอ้โหอันนี้เหลือๆแน่นอนอย่างผมก็ไม่ค่อยได้เปิดนะผมมีอยู่ตั้งหกร้อยเนี่ยตอนนี้รวมกับของที่เปิดได้เมื่อกี้ก็หกร้อยหกสิบสองแท็กแล้วนะครับผมเออและที่สำคัญนะครับผมผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับก็คือมันหมดวันที่ยี่สิบนี้นะครับผมแต่รู้สึกว่าเหมือนว่าจะเปลี่ยนทุกทุกสัปดาห์หรือยังไงไม่รู้กล่องอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเดี๋ยวก็ไปอ่านที่เพจ Point Blank ละกันนะครับผมเออไปอ่านรายละเอียดกันได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูซิสิบสองกล่องจะได้หรือเปล่านะครับผมพูดไว้ก่อนเลยว่าดวงเกลือผมเนี่ยนะครับมันก็ไม่ค่อยจะได้อะไรอยู่แล้วเออแต่อ่ะเปิดให้คุณดูได้ดูกันไปครับผมมาครับ ปืนมาเกาะ โอ้โหเปิดมาด้วยสกา สงสัยคลิปนี้กูต้องได้เล่นปืนที่ ไอ้นี่แหละ อ้อ ตามนั้นแหละครับเด้อชีวิตแม่งเศร้าอะ ทำไมมันสุ่มไม่ได้อะ ใครสุ่มได้คอมเมนต์บอกใต้คลิปแล้วกันแต่ดีดีนะครับผมที่แบบผมมีเจ้าปืนตัวนี้อยู่แล้วเปิดเล่นมาอยู่แล้วนะครับผม ดีจริงๆดีมากเลยด้วยเออเดี๋ยวเอาให้ดูเนี่ยปืนดีคุณภาพดีแน่นอนนะครับสายฟรี น่าจะอยากได้กันนะครับอ่า อันนี้ผมใส่ฉายาลองช่องสุดท้ายนะ ฉายาควบคุมแรงถีบครับเดี๋ยวให้ดูนะ นิ่งเหลือเกิน ดีเหลือเกิน นี่ไงก็โดนยิงง่ายเหลือเกินอันนี้ผมนะครับอันนี้ผมเออเดี๋ยวเอาให้ดู เอาให้ดู นี่ นี่อะโอ้โหคุณภาพครับ บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าใครฝีมือดีนะครับ ก็คือแบบ ไปเล่นได้เลยนะครับ เอาไปเล่นแบบโหดๆได้เลยนะครับอ่า อ่าก็ลองเล่นให้ดูขำๆนะครับฝีมือผมไม่ได้ดีอะไรก็เนาะ ต้องอยู่ที่แบบคนดูที่แบบอยากได้นะครับต้องเอาไปเล่นแล้ว <laughs> เออต้องเอาไปเล่นแล้ว เฮ้ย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  นี่ บอกเลยอัดตัวแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวหาย นี่นะอัดตัวแป๊บเดียวหายครับผมโอ้ยสถานการณ์ในเกมไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่นะครับโอ้โห ขอดีๆหน่อยนะครับนี่ ชอบอ่ะ โอ้ยสไนแมวดีกว่า เดี๋ยวกูโดนตึ้งเดียวนะครับเดี๋ยวกูโดนตึ้งเดียวแน่นอน อืม เอ๊ะหรือจะกลับไปทีนึงนะนี่ ให้หัวให้หัวนะครับผมตอนนี้เราก็ให้หัวไปก่อนเดี๋ยวโอ้ my god เราก่อนเราก่อนเลยเราก่อนเลย อืม เดี๋ยวเราตุยเย่งนะครับ ว้าว โอ้โหต้องเอาจังหวะนี้ต้องเอา เออ อุ้ยบาเลตยิงกูหนึ่งนะไม่ตาย เช็ดเป็ด เอาไป อย่าแม่นหลาย พอดีผมไม่ชอบอย่าแม่นหลายอย่าแม่นหลาย อย่าแม่นหลาย โอ้ไม่ชอบเลยว่ะไม่ชอบเลยว่ะยิงไม่โดนเลยกูไม่ชอบเลยว่ะ ยิงโดนแล้วไม่ตายแต่ผมไม่ชอบเลย
Blue team win.
โอเคตามนี้นะสายฟรีอยากได้หรือเปล่าก็อยู่ที่คุณแล้วนะครับรีบไปเล่นหน่อยช่วงนี้นะครับมันหมดวันที่ยี่สิบนะครับผมมาบอกช้าต้องขอโทษด้วยนะกันอย่าเพิ่งโกรธผมนะครับเพราะว่าผมก็เพิ่งรู้จริงๆผมเพิ่งรู้ผมไม่ได้แบบอยากมาแบบเอ้ย มาทำคลิปช้าๆหรอกอันนี้กูไม่รู้จริงๆเพิ่งรู้เมื่อวานเลยเอ้ยไม่ใช่เออเพิ่งรู้เมื่อวานตอนที่ลงคลิปเสร็จนั่นแหละเออส่วนไอแท็กเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยผมคิดว่าไอตรงเนี้ยนะครับใครรู้เนี่ยช่วยอธิบายคอมเมนต์ใต้คลิปแล้วกันนะครับเอออันนี้ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งเลยนะก็คือเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนจะต้องเล่นสะสมไปเรื่อยๆมันก็เล่นปกตินี่แหละน่าจะนะเนี่ยเห็นไหมมันก็จะได้แบบมันจะสะสมไปเรื่อยๆว่าเอ๊ะถ้าถ้าครบ หนึ่งพัน ตรงเนี้ยนะเขาเรียกว่า อี พี แล้วกันเออถ้าครบ หนึ่งพัน อี พี เนี่ยเราก็จะได้หนึ่งแท็กประมาณนี้เออน่าจะใช่นะโอเคเดี๋ยวผมจะเล่นปืนที่ผมสุ่มได้นะครับในคลิปนี้เดี๋ยวดูซิว่าผมเนี่ยนะครับ จะนะ คือจะจะเล่นได้ดีหรือเปล่าแล้วมาดูกันว่าปืนมันดีหรือไม่นะครับ แต่ปืนนี้นะครับแต่ปืนที่ผมถือเนี่ยปืนนี้ดีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องอธิบายเลยเลยปืนนี้แม่งดีอยู่แล้วเว้ยแต่กูยิงไม่โดนเว้ยตอนนั้นเอาหนึ่งเอาใหม่แล้วกันนะครับเอาใหม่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 ไปดูซิอู้ my god ปืนอะไรเมื่อกี้ อันนี้ผมใส่ฉายาฉายาควบคุมแรงถีบมันมันยิงง่ายอยู่แล้วล่ะเฮ้ย เอ้าสังงั้นน่ะ ดันเร็วซะด้วยโอ้ตาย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  นี่ปืนดีอยู่แล้วนะครับปืนที่เปิดได้ในกล่องนี้นะครับ ดีอยู่แล้ว โอ้โห บ้าไปแล้ว ที เจ็ดเจ็ด ยิงหัวระยะนั้นแตก แม่ สวยครับดี ดีครับดี ดีครับดีขอเล่นด้วยคนครับผมเห็นไหมมีคนเล่นปืนเหมือนเราเลยนะครับ นี่อัดตัวก็โอเคนะครับอัดตัวก็โอเค อืม เอ้าโถ่เอ้ยเมื่อกี้กำลังเห็นเลย อยู่ไหนอะ เอ๊ะฝั่งน้ำฝั่งน้ำเงินเขาเล่นในบ้านกันเหรอ ทำไมฉันไม่เห็นเลย โอ้โหเรียบร้อยดิเจ็บดิ ลากเป้าไปเลยเอาไปซะละอืม ฝั่งน้ำเงินเล่นในบ้านเอง
Double kill.
นี่ครับผม headshot you know ครับผม headshot you know เข้าไป นะครับว้าว เกินไปโอ้เอาจบแล้วโอ้ยิงตัวหน้าโดนอีกคนหนึ่งไม่ได้ดิให้เรายิงให้เสร็จกันก่อน Headshot you know ครับผม เออ เรียบร้อยครับผมเจ็บครับผมเจ็บตูดแน่นอนบอกเลย โอเค ขึ้นบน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  อืม
Triple kill. Chain killer.
โอ้โห ลูกซองยิงกูหน้าเด้ง เลือดแดงแป๊ดเมื่อกี้
Chain stopper.
โอเค เก็บซากเก็บซากไปก่อนนะปืนดีนะปืนดีนะกล่องนี้ นะ อย่างนี้ก็แบบ แจ่มเลยต่อให้ไม่ได้ปืนนั้นก็ได้ปืนอื่นก็ยังดีนะแบบถ้าผมแบบเป็นผมอะนะเออเนี่ยได้อย่างปืนนั้นก็ดีมาเดี๋ยว เดี๋ยวเราเล่นอีกปืนหนึ่งนะครับที่ได้มานั่นก็คือสกานั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราดูด้วยว่าสกาของเรานะจะเป็นยังไงนะครับผมแต่ว่าผมเคยทำคลิปเล่นไปแล้วล่ะเคยรีวิวไปหมดแล้วนะครับ ว้าว ตุ้มเดียวเลยเรียบร้อย เบิร์ดเอาเบิร์ดไป เฮ้ยปาระเบิดมามาอย่างงี้ น่าจะวิ่งยัดผมแล้วล่ะ รอรอรอมีไหม ไม่มีโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้จะโชว์เซียนอืมจะโชว์ไก่ก็ดูดูซะงั้นอ่ะอืม โอ้โหจะไปหาสู้เลยครับระยะไกลนะปืนก็เหนือกว่าอืม โอเคอยู่ข้างบนครับผม น่าจะเนียนอยู่ข้างบน โอ้โหกำลังกดง้างเลย
Helmet protection.
อืม อืม อ่าแต่ก็ดูเห็นแล้วนะว่าถ้ายิงน่าจะรอบสองหรือเปล่านะผมไม่มั่นใจนะน่าจะไม่ตายนะครับทีหนึ่งน่าจะไม่ตาย ไม่ตายก็สาหัสนะครับ ปืนไม่ก็เกรียนๆเลยจริงๆอะ แนะนำให้ยิงตัวละครที่แบบ ใกล้ตายดีกว่าจริง เพราะว่าแบบนี้แจ่มแมวกว่าเยอะนะครับ <laughs>
Headshot.
โดนซองสังเกตมาเด้งทีด้วยว่ะ เอาอ่ะเอาจัดเลย
Blue team win.
โอเคไม่ค่อยได้เล่นมากเท่าไหร่ปืนนี้นะครับ <laughs> พูดยังไงดีอะไม่ค่อยเก่งเออปืนปืนแบบปืนสกาอย่างเงี้ยผมเล่นไม่ค่อยเก่ง เนี่ยครับเล่นไปเล่นมานะครับมาเจอจีเอ็มสังงันครับผมโอ้ยไหนขอเล่นกับจีเอ็มหน่อยสิ อืม นี่แน่
Double kill.
ใครไม่รู้กลัวปืนนี้ยิงก่อน มาครับ อยู่ไหนทุกคนฝั่งตรงข้ามออกมาให้ฉันยิงซะดีๆจีเอ็มนี่หว่า ยิงจีเอ็มก่อน เอ้า เอ้า มันยิงกันตรงไหนวะ โอ้แมนจัดสุดยอดทำดีคุณภาพดี เป็นดีคุณภาพดี โอเคแมนหัวซะด้วย อืม เอาปืนนี้มาเล่นดีกว่าครับ โอเคคนกำลังค่อยๆเข้ามา ไหนดูซิใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับที่จะโดนปืนนี้ เฮ้ย นี่เล
Double kill.
ย
Headshot.
จะยิงนี่ต้องเอาแบบเน้นๆหน่อยนะอืม เอ้ย
Chain killer.
ชอบอ่ะชอบชอบแบบปืนเก็บเสียงเวลายิงโดนหัวนี่มันคือแบบมันสะใจนะถ้ายิงโดนหัวนะ อืม
Chain killer.
นี่ จีเอ็ม แล้ว จี เอ็ม คนใหม่ จี เอ็ม มาใหม่ปะเนี่ยคนนี้ไม่คุ้นชื่อเลย เฮ้ย อ้อใครใครยิงข้าเจ้าโหดขนาดนี้เลยเหรออืม อืม ข้าจะไม่เป็นตัวเจ้าเลย
Killer.
เฮ้ยโอ้โห โอ้ โอ้ตายแล้วโอ้ตายแล้วยิงไม่โดนโอ้ เฮ้ยโอ้จบกัน มาแล้วครับตอนนี้คนเข้ามาเต็มห้องแล้วนะผมแม่ ดีจริงๆเลย นี่ <laughs> ขอเล่นหน่อยนะเจมส์ครับอุ้ยเต็มกระหม่อมจริงๆเลยโอ้โอ้ ถ้าไปยิงกระจกนะ อาจจะ นี่
Kill.
นี่ นี่ อ่ะ เกือบโดนเจมรู้แล้วเมื่อกี้ reload กระสุนปั๊บ ตรงนี้ไม่มีคน ตรงนี้มี จี เอ็ม เอ๊เหลาเลย <laughs> เอฟ ซี งับไอตะแป๊บหนึ่ง อ๋อเล่นก่อนแป๊บหนึ่งนะ โอเค เอื้อกูโดนปิดท้ายโอ้ย เข้ามาหัดเล่นเกมงับอย่าลุมเขาเลย อ่าฮ่า เนี่ยแหละฉันจะอยู่ฝั่งเนี้ยแหละโอกาสทองละ ต้องช่วย จี เอ็ม ผมรู้สึกว่าทีมเรามันเก่งเกิน อ้าว จี เอ็ม ไม่ผมมาอยู่กับ จี เอ็ม จี เอ็ม หาย มาตาท้ายแล้วนะครับผมซึ่งผมก็เล่นไปเล่นมาก็ไม่ได้ไม่ได้กล่องสักที ใครดวงดี นะครับได้กล่องบ่อยๆหรือเปิดกล่อง และได้ปืนตรงปกเนี่ยก็คอมเมนต์ใต้คลิปแล้วกัน ผมมั่งไม่ได้เลยนะ <laughs> ดวงพอดีผมดวงเกลือเนี่ยเกิดมาก็ดวงเกลือเนี่ยเกลือมากเลยไม่รู้จะเกลือไปไหนก็ไม่แล้วเกลือเกลือเหลือเกินนะครับ โอ้โหโอ้โหสองลุมหนึ่งสองลุมหนึ่งเกินไปเกินไป เกินไปนะ เกินไปนะเกินไปนะ เกินไป จัดให้เขาหน่อย จัดให้เขาหน่อย จัดให้เขาหน่อยอืม สกาเลยนะแหม อยากได้บอมสักสองลูกว่ะ <laughs> เออเอาเป็น reload ก็ได้แบบ reload แล้วก็ยิงเนี่ย ทำไม โอเค โอ้โห ดีจริง ยิงคนหน้าอีกคนนึงวิ่งมาให้ยิงซะงั้น พอดีพอดีจังหวะมันพอดีจัด วิหน้าเด้งหน้าเด้งคิมดีโอเคโดนฟันหัว สวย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  สวยสวย เอาปะล่ะเอาหรือเปล่าล่ะ ถามแค่นี้แหละเอาหรือเปล่า เอาหรือเปล่าอ่ะ เอาหรือเปล่าล่ะเอาหรือเปล่าล่ะเอาหรือเปล่าล่ะเจอเจอ ฟันหัวผมไม่ได้นะพี่อืม <laughs> นี่ไงนี่ไง โอ้ยใจเย็นทุกคน ผมโดนเรา เฮ้ย โอ้ ไม่ได้การอย่างนี้ไม่ได้การ เอาอาร์เคบามาเล่นดีป่ะ อืมดูเหมือนว่าทีมเราจะ โอ้ โอ้ลงมาแล้วก็โดนยิงตลอดเลย ขอยิงเยอะๆหน่อยครับ ผมโดนยิงหัวแตกอย่างเดียวเลยเนี่ยตอนนี้ อ่ะตัวดิรออะไรอ่ะ รออะไรอ่ะ มาดิ ไปครับผมหัวแตกครับ โอเค โดนแต่ทีเจ็ดเจ็ดยิงสงสัยต้องหาวิธี นะแก้สถานการณ์นิดหนึ่งแล้วนะครับที่เจ็ดเจ็ดรัวๆเลยนะครับ อะไรอะไรตอนนี้ฉันก็เจอแต่ทีเจ็ดเจ็ด ที่เจ็ดเจ็ดอีกแล้วนะครับ ไม่ไหวละเล่นทีเจ็ดดีกว่า โดนทีเจ็ดยิงบ่อยต้องเอาทีเจ็ดมาสู้บ้างครับ อืมต้องเอาทีเจ็ดมาสู้บ้าง เฮ้ยโอ้โหขวามาโอ้โห เอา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  กระสุนมันเบิ้ลหรือยังไงล่ะลูกหรือยังไงมันเป็นยังไงนี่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 ไง นี่ไง เออ
Red team win.
เอ้ย โคตรปั่น <laughs> มีอะไรให้เล่นอย่างนี้นี่คือแบบผมถือว่ามันเป็นสีสันในคลิปผมมากกันเลย <laughs> โอเคผมก็ไม่เป็นเท่านี้ก่อนละกันนะผมก็ไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วอ่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณรับชมคลิปนี้มากผม เจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm